น่ารักมากกระปุกจะบอก
ดีไหม แต่อันนี้ต้องขอเด็กที่มีใจกล้า
ยังไงคะต้องทำอะไรบ้าง
ขอหนึ่งคนเลยได้ไหม ขอหนึ่งคนเลยที่จะอยากได้กระปุกใบนี้ มาเลยวิ่งวิ่งมาตอนนี้ แล้วมายืนตรงนี้รอก่อนแล้วเดี๋ยวเรามีคำถามง่ายๆเลย
ตอบคำถาม
มาใครอยากได้วิ่งมาเลยลูกหนึ่งคน ใครอยากได้วิ่งมาเลยนี่ใบใหญ่มากให้ดูสินค้าก่อน นี่กระปุก
เอาไหมเอาไหม
ใบใหญ่จากธนาคารอาคารสงเคราะห์เอาไหมลูก ใครอยากได้กระปุกให้ใบนี้เลยนะ
มาแล้ว มาน้องคนนี้ก็ได้มาแล้ว
แล้วง่ายมาก
ค่ะ
ให้ถือก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะถามว่าประโยชน์ของการออมเงินของน้องถามชื่อก่อนน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออายค่ะ
น้องอายวิธีการประหยัดเงินของน้องอายคือยังไงลูก
น้องอาย
เก็บเงินของน้องอายน้องอายเก็บเงินยังไงลูก